อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่ ก่อนจะตอบคำถามนี้ เชิญชวนก่อนเลยว่าค่ำนี้เวลา 1 ทุ่ม รายการแนวหน้าทอล์ก ผมได้สนทนากับราเมศ รัตนชเวง รองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ คุยเรื่องอภิสิทธิ์กลับมาทำไม เรามีตัวอย่างให้ดูเล็กน้อยไปชิมบรรยากาศการพูดคุยกับราเมศในแนวหน้าทอล์กกันนิดหนึ่งครับ
ทำไมอภิสิทธิ์ถึงสั่งฆ่าประชาชน
ผมคิดว่าอันนี้เป็นวาทกรรมที่ฝ่ายการเมืองพยายามที่จะเล่นงาน
ครับ
ทางด้านการเมืองกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนอย่างท่านอภิสิทธิ์แหละครับที่จะบอกว่าทหารเอาปืนไปยิงพี่น้องประชาชน ผู้ชุมนุมไม่มีทางเด็ดขาด
ครับพวกคุณไปเอาอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาทำไมครับ
ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทำงานให้กับประเทศชาติ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของสมาชิกพรรคถามว่าท่านอภิสิทธิ์เข้ามารอบนี้เนี่ยความมุ่งหวังของท่านเนี่ยเพื่อประชาชนและประเทศชาติ แต่ท่านอภิสิทธิ์มีความชัดเจนในเรื่องจุดยืนในเรื่องของการทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
รอบนี้คิดว่าจะได้สสกี่คน
ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ ตัวเลขได้ ผมว่ารอบหน้าเวทีดีเบตจะเป็นเวที ที่สำคัญที่สุด
เลือกตั้งรอบที่จะถึงนี้ได้สสน้อยกว่าหัวหน้าเฉลิมชัยจะทำไง
ถ้าเกิดจะให้ท่านอภิสิทธิ์เป็นอัศวินขี่ม้าขาวและบอกว่าท่านมี
มาคนเดียวพรรคดีเลย
ไม้เท้ากายสิทธิ์ชี้ปุ๊บบอกว่าพรรคบูมได้แบบภายในปี2ปีเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อีกคนหนึ่งที่พูดถึงจุดเด่นของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในเวทีที่เขาเชิญมาให้พูดเพื่อจะรับฟังก็คือคุณจรีพรจารุกรสกุล คุณจรีพรจารุกรสกุลเป็นประธานคณะกรรมการบริหารและ CEO กลุ่ม WHA เธอพูดถึงจุดแข็งประการหนึ่งของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไว้ดังต่อไปนี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ท่านมีมากๆคือเรื่อง integrity เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตท่านหัวหน้าพรรคของเรานะคะก็มีความพร้อมในทุกเรื่องขึ้นมา แต่ท่านมีมากกว่านี้อีกนะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านมีมากๆคือเรื่อง integrity เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องนี้ต้องขอยอมรับในเรื่องนี้ เราต้องการผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งนะคะในเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครสงสัยในเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นที่ถามว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่โดยตัวคุณอภิสิทธิ์เองโดยความรู้ความชำนาญประสบการณ์ไปถึงได้ แต่บรรยากาศการเมืองโดยรวม ยังไม่มีแรงส่งนายอภิสิทธิ์ถึงเก้าอี้นายกได้โดยง่าย โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่ผู้คนในพรรคประชาธิปัตย์ยังคงไหลออกและเป็นอดีตสส ถามว่านายอภิสิทธิ์กับคณะผู้บริหารพรรคชุดใหม่จะพยายามไหมจะพยายาม แต่ยังไม่เห็นกระแสของพี่น้องประชาชนว่าจะเอายังไงกับพรรคประชาธิปัตย์ จำนวนหนึ่งดีอกดีใจ ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค ในแง่ของอุดมการณ์พรรคในแง่ของความซื่อสัตย์สุจริตในแง่ของการทำงานได้มันเคลียร์หมดแล้วล่ะ แต่การเมืองมันจะต้อง สำเร็จได้ด้วยเสียงสนับสนุนจากประชาชน เสียงสนับสนุนจากประชาชนในสูตรสำเร็จประการหนึ่งก็คือการมีบ้านใหญ่เรียกคะแนน บ้านใหญ่จำนวนไม่น้อยมันไหลออก ไปรวมกับบ้านใหญ่หลังอื่นๆตามการกะเกงโอกาสทางการเมือง นายอภิสิทธิ์จะถึงเก้าอี้นายกหรือไม่ยังไม่ทราบ แต่พรรคประชาธิปัตย์จะดีกว่าเดิม โดยเฉพาะคะแนนบัญชีรายชื่อ เพราะความเชื่อมั่นเก่าๆได้กลับมาแล้วคนที่เคยว้าวุ่นใจในเวลาที่พรรคเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ กลับมาใจฟู เราจึงเห็นนักการเมืองเก่าๆของพรรคประชาธิปัตย์ทยอยกลับเข้าบ้านหลังนี้และผลักดันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่เขาก็ถูกพรรคตรงข้ามก่อกวน ด้วยการเอาวาทกรรมเก่าๆกลับขึ้นมาใช้ เราจะดูการ์ตูนกัน3ชุด เพื่อที่จะได้เห็นว่าเกมนี้ใช้ไม่ได้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใครที่คิดจะใช้อยู่ใช้ต่อเลิกใช้เถอะครับ ดูการ์ตูนแรกกันก่อนเลยเศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงา มีคนยืนอยู่4คน ทางซ้ายคืออภิสิทธิ์กับชัยวุฒิบรรณวัฒน์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเลขาคนปัจจุบัน ทางขวาไม่รู้ว่าใครดูกันเอาเอง เขาบอกว่าหลังเห็นหัวหน้าใหม่ประชาธิปัตย์ เพื่อไทยคงได้แต่ลูบปาก คือเพื่อไทยคงคิดว่ามึงกลับมากูจะสะกิดแผลเก่ามึง เลยลูบปาก หลังจากนั้นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีให้เห็น บัญชาคามินจึงเขียนการ์ตูนยืนกินเป็นรูปนี้ พวกเสื้อแดงดาหน้ากันออกมาและถือป้ายว่าอภิสิทธิ์ฆ่าประชาชน แต่บัญชาคามินบอกว่าใช่ ครั้งนี้ดูอภิสิทธิ์มันฆ่าประชาชนอีกแล้ว แล้วก็มีศพนักศึกษานอนเกลื่อนอยู่ภายใต้ป้ายผ้าที่ตัวเองผลิตมา ที่เขียนว่าสลายการชุมนุม 53 คนสั่งฆ่าอยู่นี่ กลายเป็นอีเด็กพวกนี้แหละครับที่ตายเรียบภายใต้วาทกรรมของตัวเอง เมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทรุดตัวลงนั่งและพูดคุยกับเขาเกือบครึ่งชั่วโมง และเป็นโอกาสให้สังคมได้ยินได้ฟังคำอธิบายโดยละเอียดจากนายอภิสิทธิ์ จึงปิดท้ายที่เศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงาอีกครั้งหนึ่ง การ์ตูนมี4ช่อง คุยกันบนตึกคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านอภิสิทธิ์อยู่ไหนทำไมมาช้าไม่ถึงห้องบรรยายสักที อีกคนตอบว่าท่านมาถึงแล้วแต่นั่งอยู่ข้างล่างค่ะอาจารย์ ท่านไปนั่งอยู่ที่นั่นทำไม ท่านสีซอให้นักศึกษาบางกลุ่มของเราฟังอยู่ค่ะ <laughs> นี่คืออารมณ์ของสังคมกับการปรากฏตัวอีกครั้งของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บนเส้นทางที่มีคนพยายามเอาหนามมาดักทางเรื่องสั่งฆ่าประชาชน อภิสิทธิ์เอาความจริงขึ้นฟาดเปรี้ยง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  อย่างเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับนิสิตจุฬา ในฐานะอดีตอาจารย์คนหนึ่ง คุณอภิสิทธิ์ไม่กลัวเรื่องเหล่านี้หรอกครับ สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กลัวก็คือระยะเวลาที่มีสั้นและคะแนนนิยมจะฟื้นทันการเลือกตั้งที่จะมาถึงหรือไม่เท่านั้นเอง